สวัสดีครับ เจอผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับช่องลัคกี้คิดบ้านนะครับ คลิปนี้ผมก็ มีเพื่อนๆน้องๆหลายคนถามมาว่าวิธีเช็คเงิน ในแอปโควิดเยียวยาทำยังไงนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ผม ก็จะมาแนะนำการเช็คยอดเงินเข้าหรือยังนะครับ ว่าเงินเข้า ทางรัฐบาลเกาหลีเขาโอนเงินเข้าให้หรือยังเนาะในแอปนะครับเนาะ บางคนก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะนี่คลิปนี้ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ นะครับ ก่อนที่จะ เข้าไปรับชม คลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ เพื่อให้ทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ติดตามรับชมกันเลยครับ ครับก็มาติดตามรับชมได้เลยนะครับเนาะ เราก็กดเข้ามาที่คลิปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วบางคนมันก็จะขึ้นยอดตรงนี้0 0วอนนะครับบางคนดูได้เนาะบางคนก็ดูไม่ได้นะครับเนาะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ บางคนอันนี้ของผมผมใช้จ่ายไปแล้วเหลืออยู่ 71,210 วอนนะครับ ก็ตอนนี้ของผมใช้ไปแล้วเนาะจากยอด100,000 วอนนะครับ มันจะมีวิธีเช็ค ว่าเงินเข้าหรือไม่เข้านะครับบางคนมันก็จะเป็น อีกแบบไม่ใช่รูปแบบนี้นะเป็นรูปเหมือน กากบาทแล้วก็เป็นการ์ดและกากบาทนะครับ ตัวสีแดงเดี๋ยว ตามรูปที่ผม ส่งให้ดูในนี้นะครับ เดี๋ยวจะหารูปให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีวิธีเช็คง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากครับ ก็ ง่ายๆครับแล้วเพื่อนก็กดขีด3ขีดตรงนี้นะครับนี่ครับ วิธีเช็คยอดเงินนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะผมก็จะถ่าย สั้นๆให้เพื่อบางคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ บางคนก็ที่ยังไม่รู้ก็สามารถเข้ามา ชมคลิป ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะ ก็กดเข้าไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดขออนุญาตกดแป๊บหนึ่งนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ครับ มันจะขึ้นหน้านี้ เราก็มากดตรง การ์ดดือนะครับ โพชินโก แชบันกึม ชินชองนะครับ ผมก็ไม่เก่งภาษาเกาหลีนะครับ ผมก็อ่านผิดอ่านถูกเนาะ ก็กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ ว่ามีเงินเข้าไหมนะครับ ง่ายๆนะครับ กดตามผมได้เลยนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ครับ มันก็จะมาขึ้นแจ้งยอดตรงนี้ครับ นี่เลยครับง่ายๆวิธีการเช็คยอดเงินนะครับ บางทีมันก็อาจจะมีขึ้นในหน้าหลักนะครับ เพื่อนๆก็มากดตรงแจ้งเตือนตรงนี้ แล้วก็ มันจะขึ้นสมมติว่าเงินเข้าแล้วมันก็จะขึ้น100,000 วอนตรงนี้นะครับสำหรับ ยอดเงินที่เขาโอนเข้าให้แล้วนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูนะครับ ง่ายๆเนาะเดี๋ยวอยู่หน้าแรก สำหรับบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันบางคนจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ของผมมันขึ้นเนาะ แล้วก็วิธีเช็คง่ายๆคือไอ้ขีด3ขีดตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับนี่ครับ กดเข้าไปตามผมเลยนะครับ แล้วก็จะมากดเหมือน มันเหมือนเครื่องหมายหวอแจ้งเตือนนะครับ เหมือนเป็นเครื่องหมายแจ้งเตือนนะฮะ ก็กดเข้าไปครับ การ์ดดื้อตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดปุ๊บมันก็จะมาขึ้นแบบนี้ครับ บางคนเข้า ก็จะขึ้น100,000 วอนตรงนี้สามารถเช็คง่ายๆได้แบบนี้แหละครับ ก็ คลิปสั้นๆเข้าใจง่ายนะครับเนาะสำหรับ คนที่มีการ์ดแล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะคลิปนี้ ก็สามารถเข้ามาดูเช็ครายละเอียด ว่าเงินเราเข้าหรือยังเนาะบางคนเข้าแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ บางคนไม่เข้าก็ รอต่อไปนะครับ ก็ หลังจากลงทะเบียนแล้วก็ไม่นานหรอกครับประมาณวันหรือ2วันส่วนของผมก็ประมาณ2วันนะครับ เงินที่ทางรัฐบาลเกาหลีโอนเข้าให้นะครับ ก็ไม่นาน ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ผมก็จะกลับไปแล้วเนาะ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับคลิป